มีก็ต่อ mid lane แล้วก็เป็น ไอ โอ Carry ครับ ส่วนนั้น Moderate Trust Gaming ครับ Life Stealer มาเลยนะ แพ็กกันกับทางด้าน แอล ซี นะครับ วิ่งไปดูเอลนะฮะ Basic Combo
Such a vivid imagination you have.
สักครู่แต่ถ้าแบบ relocate ไประเบิดเนี่ยไม่ได้ครับผม ระเบิดอยู่ที่เดิม ไอซ์ครับ เรียบร้อยเจอนั่นบูเบลฆ่าไป first blood เป็นนั้น เอ็ม จี Trust สกอร์ศูนย์หนึ่งครับ
ชอบกาแฟครับ
นำไปก่อน ไล่มามาสล็อตก็จัดการได้นีโมเซลครับเลนล่างไหมฮะ คือคู่นี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า บูมอีสปอร์ตชอบแพ้เกมแรกนะ จากสถิติสองนัดหลังสุดที่ผ่านมาลูนเฮดไหลขึ้นมาเฟียเลตครับ
Obedience
จินิทานแปะไปครับ เอ บี ซี แตกพ่ายฮะ ฝั่งด้านไทยโดนครับอีเทอร์ดึงย้ำต่อแบบไม่หยุด มาเดือดครับเฟียเลตแล้วก็ไล่สามย้ำต่อที่ไทย ไทยจะรอดหรือเปล่าดิซิมิเลตดักหน้าไปไม่รอดครับทางด้านไทยสกอร์เป็นศูนย์สี่ครับโอ้ โอเวอร์มิงออดลงครับแล้วจับโยกมาก็เตเลกันในซีทางด้านโอเคสคิวยังไงดีเคสคิวเรียบร้อยครับสกอร์เป็นศูนย์ห้าครับ
我是一个没有感情的刷钱机器。
ดิโมเซลถอยครับผม เงินหนึ่งตอนนี้เป็นไลท์ซิลเลอร์ครับ แล้วก็ แอล ซี ครับตามติดมา ยังคงดึงเงินไว้อยู่นะ Shadow Fiend มิโคโตะครับ อุมเบลพอสเกมครับ มาแบบเดือดครับ เอ็ม จี Trust
The quest for ultimate glory continues.
สปีดครับผมวิ่งย้ำต่อฮะ
Please. Wow!
ไหลมาอันนั่นโอ Shadow Race ครับ
Dire should look to their middle tower.
มีคนโตครับเอาให้ อยู่กันก่อนนะ เอ็ม วาย แก๊ง ฟิเลตนี่ก็น่าจะ แทงรัวๆครับ ออกเฟดบูทมาดาเมจนะ ความถึง โอวินวูนเปิดไปแจ็คกี้เหลานั่น เอ บี ซี เปิดให้นั่นล่างเรสส่วนแจ็คกี้ ฟาสแฮนด์
สวัสดีครับ พากย์ช่องตัวเองนี่เก็บไม่ทันอีกแล้วหรอครับเดือนนี้
ใช่ครับผมคุณกนกรครับยี่สิบห้าดาว ตีเข้าไปใส่ เอฟ บี ซี ครับ วาร์ปกลับมาแล้ว เอฟ บี ซี สกอร์นี้ศูนย์ห้าครับ ร้อยๆกันไหม วาร์ปฮะสแตมพีครับผมปลดกันไปฮะ เวียเรสกันต่อสับยับครับ ดิซิมิเลตครับถอยมาเฟลส ยิวไปได้ฮะ ออกมามาสรอส
Dire's bottom tower is under attack.
ดิโมเซล ส
Radiant's top tower is under attack.
บอดี้บล็อกไปฮะบูเบล ชาเรสตอนนี้ครับมิโคโตะฮะ อาทิตย์นี้มาสลอส ลูนอาร์เคนนะครับ วาวิลงมาเฟลส ด้านบนนี้ก็ควรไปแจ็คกี้ครับ ขอบคุณปาร์คด้วยฮะธนายี่สิบห้าดาวฮะขอบคุณครับ ก็สปีดชวนเขาไปที่ด้านของมาสลอตครับ โอเวอร์มิงออดลงอีกที ด้านโอของไลซิเลอร์มีแฮนด์ออฟไมดัสนะฮะ ไมดัสครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นอาร์มเลตบิลครับ สโม กขึ้นบนนะ
Eager to know Dire's whereabouts.
เอ็ม จี Trust สแกนวงแดงขึ้นไปโดนคิวกับนั่นฟิเลส เอาเอา ปาเป้สกิลไปครับเป็นนั่นโอมิสคอย ไปฮะ
I restore my connection to
เฟรม มาต่อครับเป็นมิงลาโซฟดึงนั่นคิวไว้ฮะ
Killing spree!
ตัวแตกครับไอโอครับเจอไอบลัสมาเต็มๆแล้วก็นี้ครับทางด้านของฝั่งไทยตายครับ ต่อเนื่องกันไปครับศูนย์เจ็ดกันเลยทีเดียวมาเต็มครับ เอ็ม จี Trust อย่าบอกนะว่าบูมอีสปอร์ตนี่เกมแรกแตกพ่าย ทุกเกม อีเทอร์ดึงไว้ใส่นั่นอับดอนนะฮะแล้วตอนนี้โถมก็มาครับมีโคโตะ Shadow Race คุณกันไป ใส่หนึ่งคิวปั๊บให้คิวก่อนครับโบกใส่หนึ่งคิว Shadow Race คุณอีกหนึ่งทีครับ วันมอฮิต วันมอคลิก ไม่ได้ผมตามไม่ทันครับมีโคโตะฮะ
Radiant should look, Dire should look to their top tower.
มาเป็นด้านของ Helm of Iron Will นะ
Top
แล้วด้านตรงกลางนี้ครับปาดก็มาย้ำต่อตัวแตกพ่ายครับมีโคโตะ
Lethal!
เฟียเลสครับบูมเบลพักกันอยู่ฮะ
Dire's top tower is under attack.
ด้านของเคสคิว บัฟขึ้นมาครับอัลฟาติกเชล
Radiant's bottom is in danger. Radiant should look to their middle tower.
หักทางด้านวอร์ดทิ้งกับ เอ บี ซี สแตมพีดหมดครับเฟียเลสโดนเฟมิงลาโซจับล็อกต่อหน้าแล้วก็ไม่ได้เดินแล้วตายครับ คิวแรกของทางด้านทีมบูมิสปอร์ตมาแล้วฮะ ไล่เข้ามายิงใส่ด้านท้ายไปครับดูเอลยัดลูกต่อครับแล้วมาสล็อตก็ได้ damage บวกมาครับสิบ damage Dominating ของด้านบูมแต่เป็นทำงานเป็นการทำงานก็เลยขอลาหยุดหนึ่งวัน เข้ามานี่ครับเฟรมเบรกน็อกอัดเข้าไปฮะจับยกเทเลกันนี้ครับ ก๊อปปี้ด้านโอของฝั่งเฟมิงลาโซ่ไม่ได้หมดแต่ได้นั้นบูซอฟมาบูเบลตายครับ วอร์ดให้กราวกันอีกแล้วนะฮะ เทเลกันซีจับยกมาครับแล้วก็อุ้มซ้อมเหยียบกลางอากาศดูเอลยันต่อเซนนั่นของเซนต่อ damage ไม่พอเหรอเนี่ย แจ็คกี้เข้ามาผมเสริมเจ้าวิธีครับไอโอเข้ามาช่วยครับเสริมยิวให้ได้หรือเปล่าไอบลาสไปเต็มข้อผมโดนไปสองอะ ทางฝั่งไอโอนี่เข้ามา save สุดแล้วยื้อเวลาให้แจ็คกี้กระโดดเข้าเอ้า เอ้า แจ็คกี้ไปเบิ้ลเฉยเลยครับ แล้วตอนนี้ครับทางด้านของฝั่งแบทเรเดอร์ก็ตายครับไพ แจ็คกี้ไปเบิ้ลเฉยครับกระโดดขึ้นเพื่อนแล้วลงมา บ้าบอจริงเชียว ดูเอลยัดต่อไอบลาสคอมโบครับไอโอจะฮิวให้ก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เจอไอบลาสเข้าไปตัวแตกครับมิโคโตะ เรียบร้อยฮะ โดดขึ้นตัวมาสล็อตครับแล้วดูเอลมาต่อจบยับลงไปจากวันนี้ครับจัดการแบทเรเดอร์ไปก่อนลิสแนนเปิดมาไอบลาสยัดไปใส่ด้านของเซนทอร์แล้วตอนนี้ดานะก็ใส่ครับเคสคิวก็เปสคิวฮุซอฟได้อีกแล้วครับรูบิกได้แต่สตันนี่แหละของดี รามซิเนตดึงจับล็อกไว้เราเป็นดาร์คโทสมอนเนอร์ล็อกไปแล้วก็พุ่งออกไปได้ครับเปียเลส แล้วตอนนี้ขึ้นมาเปียเรสครับเข้ามาย้ำต่อ บี เค บี เปิดแล้วชาโนเรสกดส่วนนั้นไปอีเทอร์หนึ่งครับใส่เข้าไปที่ด้านของอามาดอนอามาดอนนันตีเด้งมาแจ็คกี้ถอยผมโดนโบกเรือท็อกก็อาร์มเลตครับ แล้วครับซิเนตดึงจับล็อกไว้ย้ำต่อชาโนเรสขุดไปต่ออีกทีครับเรียบร้อยฮะ มาเต็มครับมิโคโตะฮะ ฝั่งด้านของมาสล็อตบูมเบลแล้วก็คิวครับตามไล่กันมาต่อส่วนไฮบอกจัดการเฟียเลสด้านล่างไปฮะ ด้านนี้ก็ไอบลาสใส่เข้าไปที่ไอโอแล้วดูเอลยัดต่อครับ รัวมาอีกทีครับแล้วสแตมพีพยายามช่วยเดินไม่ออกครับเจอจับยกเทเลเคเนซิสไปฮะ ยังไม่มีบลิงครับผมเซนทอร์วอร์เนอร์ครับ ใส่โค้งเป็นสายไว้อีเทอร์ดึงยังมาต่อฮะทีด้านเซนทอร์วอร์เนอร์ครับชิ้นชัดแปะอีกที ทางฝั่งนี้ครับดูเอลอัดเข้าไปแล้วเบดเมลค้างอยู่กับโดนทุบซอฟยัดลงต่อหรือเปล่าแจ็คกี้ครับผมเจอสวนไปแล้วพีซีตามผมเจอทางด้านของไอบลาสครับแล้วนี้ครับมาสล็อตก็ตายผมเจอโฉบจากนั้นหาย ล็อกขากันไว้ครับดาร์คโทสมอนเนอร์ ด้านของมิคโตะครับเดินไล่หาแจ็คกี้ก็ถอยครับ ชอบเป็นเฮเวนทาวเบิร์ดนะไลซิลเลอร์ คือเลเวลสิบแปดเรียบร้อยครับส่วนมิคโตะก็เลเวลสิบแปดไปนานแล้วนะ ดูเอลมาต่อครับผมสับยาวไปเรียบร้อยครับทางด้านไฮตายครับ ได้ damage มาสี่สิบแล้วนะฮะทางด้านโนของฝั่งบัสลอสครับ ตีก็ไปด้านบูเบลครับ จะไปเบรกน้องกันต่อแจ็คกี้เจอเฟมิงลาโซ่ครับอ่าบนเซฟิกครับผมแจ็คกี้ยังเปิดร่างเรทครับอยู่กระโดดขึ้นตัวมาสลอสก่อนแล้วมาสลอสมาแตกพ่ายตรงกลางหรือเปล่าไอ้บรายิงผ่านไปแล้วครับส่วนเอาทางด้านดีบัฟย้ำต่ออีกทีทางด้านของวอยสตรีทเอาโดนจับล็อกขาพยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับเปียเลนตายครับคู่เลยกับเล่น แอล ซี ครับรอบนี้บูมิสปอร์ตครับก็ เข้าไปต่อฮะโรชาน เดินทางอยู่ สองเค เท่านั้นครับ เริ่มกลับมาหรือเปล่าครับบูมิสปอร์ต มันจะเจอแล้วเฟมิงลาโซ่จับล็อกของไซโคเป็นสัตว์ไว้อุซ้อมเหยียดลงไปครับจับยกเทเลกันในซีที่ด้านของชาโนปิดไอบลัสโดนไปครับเต็มๆครับทุกคน แต่ก็ไม่มีคนทำ damage นะ ไล่ไปที่ฟิเลตฟิเลตแอสเซลสเต็ปถอยออกก่อนฮะ เดมิกลาโซ่ผมกระชากลงมาต่ออีกที ดับเบิลเอนะครับโบกเข้าไว้ และลิงมาย้ำต่อมาสล็อตถอยหรือเปล่าเอ้สตาร์พีดครับ ไล่ตามปีกกันไปมาสล็อตครับผมเรียบร้อยแล้ว ฝั่งด้านโนของแจ็คกี้ก็ถอยครับผมได้มาเป็นมังคีคิงบาร์ครับแต่ยังไม่ได้ตีใครมาสล็อตนี่แตกรัวๆ จน ไอ้ปลาครับผมมายังไม่ทันเลยนะตบยับครับจับยกแล้วก็โบกฮะ เดโซแล้วก็มังกี้คิงบาร์ ใส่รัวๆนี่ก็ออกของดักมาบัตเตอร์ไฟของนั่นมีคโตที่กำลังมานะแจ็คกี้ เอลอัดเข้าไปย้ำต่อสับยับๆครับฝั่งด้านนิโมเซลเรียบร้อยฮะ ไอ้ปลายิงสวนก็มาฝั่งนี้ก็ก๊อปปี้เส้นสแตมพีดไปฮะลูบิก แล้วก็โปรยดันมาย้ำอีกทียกเทเลกันทีครับมาสล็อตพยายามหลอกล่อแนวหลังครับ ดิซิมิเลตเข้ามาเพียเลตแต่ยังไม่ได้โถมเข้าไปฮะ เฟมิงลาโซจับล็อกไว้ยิงด้านมาสล็อตครับผมแล้วนี้ซื้อเกิดมารีโลเคตครับไอโอมาสล็อตเจอฮุนซอมไล่มาต่อแล้วก็โบกกันไปฮะ ทางด้านมิโคโตะก็เสียเอจิสไปแล้วครับผมเอจิสหมดนั่นเอง
Is under attack.
ยิงด้านของชาวเวอร์ไปครับฮุซอมจะเหยียบหรือเปล่าซื้อเกิดมาทันทีครับ แอล ซี แล้วนี่ไอบลัสโดนเต็มข้อหรือเปล่าเปิดมาดูเอลครับผมเอาเขาดูดเลือดแรงจัดครับผมได้ damage มาเองฮะ เปิดทางด้านของโอเวอร์ชาร์จอยู่เองแล้วรีเควียมติดเฟียไปครับเฟียเลตเรียบร้อยครับไปอีกศพหนึ่งครับ รีโพซิชันได้ดีตัวโปรเทคดีฮะ drop ลงมาโบเล่นไฮไฮตายครับ แจ็คกี้มีร่างเรนครับผมเปิดร่างเรนหลบตัวของฝั่งฮุสซอมไป วิ่งมาจะโฉบครับเจอจับยกย้ำก่อนไอ้บลาสมาดอกนี้อีกทีนะครับ อันนี้เอาโดนฮุสซอมผมแต่ก็ดีบัฟแตกรัวๆหรือเปล่าทางด้านไฮครับเฟเบกน็อกมาครับจับล็อกแจ็คกี้ไม่ถึงฮะ แล้วโปกยับเลยครับดูครับบัตเตอร์ไฟพาวเวอร์ตีบ้านรัวๆแบบไม่หยุดยั้งครับมีโคโตะ อัพสาม damage per soul โบกแรงด้วยฮะร่างเรดเปิดมาเฟมิกลาโซ่ล็อกไปครับรีสแนนขั้นไว้ก่อนครับทำการไซเลน แล้วนี้เปิด บี เค บี ครับดีโมเซลรอครับโอชาใส่ได้ไหมดูเอลขันมาครับเบดเมลย้ำต่อนี่ก็ต่อโซ่หรือเปล่าดิซิมิเลตอัดลงไปแล้วก็ถอยออกมาก่อนครับฮูซอฟเหยียบหยุดไว้ที่ด้านมาสล็อตมาสล็อตได้แบ็กไปไหมยังไหวอยู่หรือเปล่าไม่ไหวครับมาสล็อตตายครับ ทางด้านนี้ทาวเวอร์ลุยต่อครับไอโอกับแชโดว์ฟีนี่อมตะจริงๆฮะ ไทยเอปานตีมาไม่เต็มข้อนี่ก็เรียบร้อยแล้วเอเอไม่อยู่ครับเอเอตายไปฮะ บาแรกตรงกลางแตกแล้วก็ด้านบนครับ รีคุมย้อนกลับมาเลยทีเดียวฮะบูมอีสปอร์ต จะยก telekinesis ไม่ได้หมอบิงถอยมาก่อนครับมีโคโตะอาบูม smoke แตกครับมีโคโตะ และเจอครับเปิดล่างเรนทันแต่ก็โดนยิงแรงจัดครับแจ็คกี้ตายครับ วิกเกนซิกครับผม smoke แตกครับแล้วก็เรียบร้อยกันเลยทีเดียว เอาสวอนไม่ช่วยเลยฮะเพราะว่า smoke ไหลเข้ามานั่นเอง ตีตรงกลางเลยแล้วกันครับโบกแรงๆครับไม่มีเคลือบบ้านฮะ ไอโอนี่คือยืนสุดระยะเลยฮะค่อยๆเลื่อนไปเฟมิกลาโซ่ครับ ยังไงต่อลากกระชากชาโดฟีดเข้าไปใกล้ฮะ จับยกเทเลกันนิซีครับ ตบตบยาบอลแล้วสแตมพีลีก็มาครับ ไอ โอ ก็โอเวอร์ชาร์จให้นั่นมิคุโตะก็ถอย ก๊อปปี้สกิลมาก็เป็นอัลฟติกชิลฮะรูบิก เวฟโอเวอร์มิกออนครับแล้วก็ถอยฮะ รีกรุ๊ปย้อนกลับมาครับบุ แพ็กทางด้านไลท์ซีเลอร์มาด้วยครับแต่มีวอร์ดให้กราวครับ ทางฝั่งทีมบูมิสปอร์ตนะ
Tower is
สโมกอ้อมเข้าหลังครับไอปลาสันไหม
structures are
เบลสโมกหลุดไปแล้วเขาคุสตาร์เปิดก่อนครับเข้าไปลึกเกินนะ พอซาร์ไถออกก็ใส่นะครับผมเจอโบกไปครับแล้วก็นี่ครับจับล็อกมาต่อครับเฟมิงลาโซ่โพซิชันของด้านบูมิสปอร์ตดูดีกว่าผมมีวอร์ดให้กล่าวครับ แล้วก็โบกย้ำมาต่อไปแจ็คกี้ตายผมถึงด้านของฝั่งทีม เอ็ม จี ทันที่ จี จี เลยฮะ โอ้โห นึกว่า เอ เอ จะอยู่นิ่งๆนะ นี่ไหลเข้าไปเจอสโมกแตกแล้วก็โบกเข้าก่อนนะ จะ set combo กันไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ต้องยอมรับว่าบูมิสปอร์ตนี่ของเขาเยอะมากครับผม ทำให้จะ smoke อ้อมหลังนี่มันลำบากนะฮะ mission ไม่ complete ครับแล้วก็ เรียบร้อยไปครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ครับ สามสิบแปด นาทีจบเกมครับบูมิสปอร์ตชนะไปในเกมแรกครับ โอ้นี้น่าเสียดายมากฮะ ทางด้านของฝั่งทีม เอ็ม จี Trust เนี่ยทำต้นเกมได้ดีมากครับ แล้วก็เจอทางด้านของฝั่งบูมิสปอร์ตนี่ ใจนิ่งครับผม save ตัว core ไว้แล้วก็โถมกลับเข้ามา pick off ใส่นั่น เอ็ม จี Trust ตัวที่แบบ kill streak อะรัวๆแตกพ่ายไปฮะ Shadow Fiend นี่คือแบบฆ่าสิบเอ็ดตายสองเลย น่าเป็น ไอ โอ ที่เลเวลเยอะด้วยมั้งทำให้ save Shadow Fiend รัวๆครับ เอ เอ ก็จะปานตียากหน่อยครับเพราะว่าตัวเซตขึงแบบ หนักๆอย่าง แอล ซี นี่ละลายอย่างรวดเร็วครับ ออกของถึกมาไม่ทันนะ มีบิงมีเบดเมลของก็ค้างอยู่อย่างนั้นครับเพราะว่า เหมือนแบบพยายามจะ gank ออกไปแล้วก็โดนฆ่ารัวๆ แอล ซี ในเกมนี้ การเดินเกม timing อาจจะผิดพลาดไปเจอต่อแบบ ทางฝั่งบูมิสปอร์ตแพ้กันอยู่นะ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าบูมิสปอร์ตใจนิ่งแล้วก็ strike back กลับมาได้เล่นดีครับ อาบาดอนนี่ buff รัวๆฮะ ตายเป็นตัวเดียวเท่านั้น อาบาดอนนี่ heal ไปเป็นหมื่นนะค่ายากไอโอก็ heal เป็นหมื่นนะนี่ขนาดสถานการณ์มี เอ เอ นะ ก็ยังไม่ไหวครับทางด้าน เอ็ม จี Trust ประสบการณ์ล้วนๆครับก็ต้องว่ากันใหม่อีกทีนะในเกมหน้ายังมีให้แก้ตัวอยู่นะครับในเกมสอง Boom Esports กับ Motivate Trust Gaming รายการ อี เอส แอล Thailand Asia